สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive และเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านครับ วันนี้ IT Tip เป็นช่วงที่เราจะมาสอนคุณการใช้มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนถามเกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์ภาษาไทย แต่ว่าด้วยเสียงทีเนี้ยคือมือถือ Samsung อ่ะพูดเลยว่าถ้าคุณเข้าไปที่ Message นะครับ แล้วลองพิมพ์สักคำหนึ่งอ่ะอ่ะสมมติผมงี้แล้วกันเนาะเนี่ยคุณกดรูปใหม่ใช่ไหมครับ มันจะบอกว่าให้คุณใช้ Samsung Voice Keyboard นะครับ ซึ่งปัญหาของ Samsung Voice Keyboard ก็คือ มันไม่มีภาษาไทยครับ พอมันไม่มีภาษาไทยสิ่งที่คุณจะต้องเกิดก็คือแล้วมันจะพิมพ์อย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมีเทคนิคในการทำให้มันสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้โดยปิดไอ้ฟังก์ชันนี้ไปได้เลย และเปิดของใหม่ขึ้นมาแทน ไปดูกันว่าคืออะไร สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับ คือ หนึ่ง ปัดลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วกดรูปฟันเฟือง กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณเข้าไปที่การจัดการทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจากสอนเป็นพูดไม่ใช่ คุณจะต้องมากดที่รายการแป้นพิมพ์นี้นะครับ คุณสังเกตไหมครับว่ามันจะมี สอง อันที่เป็นระบบเสียง ใช่ครับ มี Samsung Voice Keyboard กับทาง Google นั่นเอง เราจะต้องปิดอันที่หนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ปิดเสร็จปุ๊บคุณเข้าไปที่อันนี้ครับ พอเข้าไปที่อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีว่าเป็นภาษาเริ่มต้น ถ้าเครื่องใครเซตภาษาไทยก็แล้วไป แต่ถ้าสมมติว่าคุณเซตเมนูเป็นภาษาอังกฤษ คุณจะทำยังไงคำตอบก็คือก็เข้าไปหาเนี่ยครับ ว่าจะเอาแบบไหน เอาภาษาอังกฤษแบบไทยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่มอีกอันนึงแล้วกัน เพราะ English มันเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็เป็น English ของ United States นะครับ ซึ่งมันเป็น default อยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไร เราค้นหาภาษาไทยครับ ภาษาไทยนั้นจะอยู่ข้างล่างเลย นี่ อย่างนี้ครับ เสร็จปุ๊บ กดตกลง นี่ครับ มันก็จะให้เราเลือก เอาเป็นอย่างนี้ได้ ภาษาหลักเป็นไทย ไทย ภาษาตรงนี้เป็นไทย English อย่างนี้นั่นเองครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเลือกแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะมาลองกดฟังก์ชันเดิมกันครับว่ามันสามารถที่จะพิมพ์ได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้เรามาทดลองการใช้นะครับ โปรแกรมที่ผมจะทดลองเนี่ย มันคือ Samsung Note มันสามารถที่เรารองรับการพิมพ์โดยคีย์บอร์ดได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการทดลองก็ง่ายมากครับ คุณเห็นรูปปุ่มไมโครโฟนตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับ ตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ ชาวโลก วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ Hello one two three four five นี่แบบนี้ครับมันสามารถที่จะพิมพ์ได้อย่างที่คุณได้เห็นนั่นเองครับเนี่ย มันพิมพ์แทบแทบจะทุกคำที่ผมพูดไปเลย แต่ว่าถ้าคุณพูดเร็วเนี่ยไอตัวนี้อาจจะไม่ทันครับ ก็ ลองค่อยๆพูดแล้วก็ edit แก้กันไป แต่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเท่าที่ผมทดลองมาครับ โอเคสำหรับทิปสั้นๆ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครลองแล้วติดปัญหาคอมเมนต์มาได้ หรือว่าใครอยากให้ มีทิปอะไรใหม่ๆ ในช่องก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากเห็นทิปอันนั้นเห็นทิปอันนี้เนี่ย พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าลองทำแล้วถ้าทำได้ เดี๋ยวจะกลับมานำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รวมไปถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ